สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ เอ ไอ Talk อีกแล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับ บก.แก๊ปนะครับ แล้วก็อยู่กับอาจารย์ธันนท์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ของเรานะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับพี่แก๊ป
สวัสดีครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ครับ เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ ไอ สำหรับ Enterprise หรือว่าภาคธุรกิจนะครับ คราวนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าทำไมนะครับ ภาคธุรกิจเนี่ยถึงจะต้องมี เอ ไอ เป็นของตัวเองนะครับ คือจะไปจะให้พนักงานไปสมัคร ChatGPT หรือ เอ ไอ อะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วใช้เองเนี่ย ทำไมมันถึงไม่เหมาะสมนะ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะต้องอธิบายนิดนึงอะครับ
ได้ครับ ก็เรื่องแรกหลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของข้อมูลนะครับ การที่เราไปใช้ข้อมูลของตัว
อืม
เอ ไอ ตัวอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ที่ไม่ได้ไปออกแบบมาเพื่อ Enterprise นะครับ ก็อาจจะมีเรื่องข้อมูลว่า
อืม
เอ๊ะ ข้อมูลในบริษัทเราอ่ะ มันจะรั่วไหลออกไปข้างนอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องแรกๆเลย เรื่องหลักๆเลย เรื่องเกี่ยวกับ security ของ Data เรื่องความ
ครับ
privacy ต่างๆ ครับ
ถูก ถูกเอาไปเทรน
ใช่ กลัวว่าเอ้ย
อืม
Data ของบริษัทเราที่เป็นความลับมากๆเนี่ยมันจะถูกเอาไปแล้วไปเทรนในแบบจำลองของเขาให้มันเก่งขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นการเสียประโยชน์
ครับ ครับคือจริง ๆมัน มันมีมันมีประเด็นอยู่นะที่แบบพนักงานองค์กรบริษัทใหญ่ ๆ เลยอะ อาจมี ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่อง Samsung ใช่ไหม
อืม
ที่พนักงานเอาข้อมูลบริษัทไปถาม
ใช่
ChatGPT อย่างเงี้ย รู้สึกว่ามีโทษแบบปรับเงินไล่ออก
อาใช่
หรืออะไรอย่างงั้นเลยนะ
อืม ใช่ๆอันนั้นมันก็เป็นอะไรอะไรที่อันตรายมากๆครับ
ใช่แล้วก็ เออ ใช่ แล้วผม ผมรู้สึกว่ามันมีข่าวนะ เหมือนพนักงานกูเกิลอะไรนี่แหละ ไป ไป ไปถาม ChatGPT อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ไป ไปถามคู่แข่งเสียอย่างงั้นเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย
อืม
เลยเป็นที่มาของคำ ที่มาของกฎว่าห้ามใช้เอไอของ ของเจ้าอื่น ของ ของคู่แข่งอะนะครับ ในการที่จะมาถาม
อืม
ใช้ ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลบริษัท อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นที่มาเลยครับว่าทำไมกระแสของ เอ ไอ for Enterprise เนี่ยมันกำลังเริ่ม เริ่มมาแรงขึ้นหลังจากที่ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการใช้งานระดับ user ทั่วไปครับ
อืม ใช่ครับ
ครับ อืม นะครับ คือ คือ คือผมจะอธิบายอย่างงี้ได้ไหมครับว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าทางองค์กรธุรกิจเนี่ย เอา หรือว่าสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาเนี่ยครับ เพื่อใช้งานเนี่ย ก็คือข้อมูลจากภายนอกเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าถึงได้ แต่ข้อมูลภายในของบริษัทเนี่ยไม่ออกไปข้างนอก
อืม อืม
อืม
ได้ครับ
ครับ
อืม
น่า น่าจะพูดอย่างนั้นได้ใช่ไหมครับ
ครับใช่
อือฮึ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มัน มันจะมี แล้วก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของ อ่า การเรียกว่าการพัฒนาแบบ หรือ หรือการ การเรียน หรือการสร้างเอไออะครับ ที่อาจ คือบางองค์กรเนี่ยก็อาจจะมี มีองค์ความรู้ หรือว่ามีฐานข้อมูลที่มันเป็นเฉพาะด้าน
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเอไอที่ อ่า เมื่อเทรนแล้วเนี่ยสามารถที่จะ สร้างผลงาน หรือ สร้างผลงาน หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลที่มันอาจจะเหมาะสมกับตัวองค์กรนั้นก็เป็นไปได้
อืมใช่ครับเพราะว่าเรื่องการเอา Data มา train เนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่จริงๆแล้วถ้าแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอะครับแบบทำได้ยากในการที่จะเอาแบบข้อมูลของเราเองมา
อืม
train ในแบบจำลองอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับผม ใช่ ตอนนี้ คือตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นแล้วนะว่า คนที่สร้างเอไอใหญ่ ๆ นะ โดยเฉพาะ ChatGPT นะ ก็เริ่มที่จะมี ChatGPT for Enterprise แล้วนะครับ
อืม
อืม นะ ก็นี่ก็เป็นจะ เป็นการจับกลุ่มธุรกิจโดยเฉพาะเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกนะครับว่า คนที่ใช้งาน ChatGPT อะ คือจริง ๆ เป็นพนักงานออฟฟิศอยู่แล้วนะ
อืมใช่
อานะครับ หรือไม่ก็เป็นเจ้าของกิจการ อะไรพวกเนี้ยครับ เพราะนั้นคือถ้าเกิดว่า ภาคธุรกิจอะครับ จะทำเอไอมาใช้เองเลยเนี่ยนะครับ หมายถึงว่า ไม่ได้ หมายถึงว่าไม่ได้พัฒนาใหม่นะ หมายถึงว่า
อืม
ใช้มันสมอง หรือว่าใช้โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยของผู้พัฒนาเอไอเนี่ย แล้วก็เอามา config อ่า เอามาพัฒนาเรียนรู้เลยเรียนรู้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันใช้งานในองค์กรตัวเองได้เนี่ยนะ ผมว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่น่าจะมาแรงในปีหน้า
อืมใช่ครับใช่เห็นด้วยเลยครับอันเนี้ย
อืม นะครับ ใช่แหละครับ อ่า คราวนี้เนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องแสดงความยินดีนะครับว่า ก็มีผู้ประกอบการที่พัฒนาเอไอของคนไทยนะครับ
อืม
อย่าง Alisa นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาแรงมากเลย ก็คือ ChatGPT Enterprise เนี่ยเปิดได้ไม่นานนะครับ Alisa ก็มี Alisa for Enterprise เหมือนกันนะครับ ก็เกิดขึ้นมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปดูหน้า หน้า หน้าเว็บไซต์กันนะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามนะครับ Line ของ Alisa นี่ก็น่าจะรับ message แล้วนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยก็จะมี
อืม
Alisa Enterprise แล้วนะ ซึ่งมันก็จะต่างจาก Alisa การใช้ ที่ ที่ใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ตรงนี้อาจารย์พอ พอเล่าคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ครับในในเบื้องต้นนะครับเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์เขา alisa mate dot com ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้มันจะมีโหมดพิเศษขึ้นมาที่แบบที่ตรงนี้นะครับเป็นแท็บที่สองข้างบนนะครับก็เป็นเมนูที่บอกว่าเป็น
ครับ
Alisa Enterprise ครับเขาบอกว่า Generative เอ
ครับ
ไอ สำหรับองค์กรนะครับจริงๆแล้วฟีเจอร์มันมีอะไรบ้างครับก็คือหลักๆนะครับที่เขาบอกไว้ในเว็บนะครับจริงๆแล้วไฮไลท์คือตัวนี้ครับก็คือว่าเราสามารถ train เอ ไอ เข้าไปด้วยข้อมูลขององค์กรเราได้ด้วยวิธีการที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดนะเพราะว่า
อืม ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะ train ข้อมูลพวกนี้โอ้โหมันจะต้องแบบเขียนโค้ดหรือว่าต้องสร้างแบบจำลองตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยาก
หรือหรือต้อง ต้องทำเป็นไฟล์ ซี เอส วี อะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่
ครับผม
ใช่ๆทีนี้เท่ากับว่าตอนเนี้ยเขามีบริการใหม่ที่เขาเรียกว่า Fast Training AI ซึ่งก็เป็นการแบบสามารถเราอัปโหลดไฟล์นะครับหรือการใส่ลิงก์เว็บเข้าไปให้กับตัว
ครับ อืม
Alisa เนี่ยเขาเรียนรู้ข้อมูลนี้ได้เลยอ่า
ครับ
ซึ่งเท่ากับว่าเราสามารถโยนไฟล์ของบริษัทโยนไฟล์ข้อมูลที่เราใช้ภายในองค์กรของเราเนี่ยให้ Alisa นะครับไว้เป็นคลังข้อมูลกลางก็ว่าได้
อือฮึ
นะครับแล้วก็พนักงานทุกคนเนี่ยที่อยู่ในองค์กรเนี่ยถ้าเป็น Alisa Enterprise เนี่ย
ครับ
สามารถเข้ามาแล้วก็มาใช้ข้อมูลตรงนี้ร่วมกันได้นะครับ
โอ้ ครับไม่ต้องเขียนโคดเลย
นี่อันแรกอันที่เป็นฟีเจอร์ไฮไลท์หลักอืม
ไม่ต้องเขียนโคดนะครับ
ใช่
มีฐานข้อมูลที่เป็นไฟล์
ใช่ครับ
Word ไฟล์ Excel โยนใส่เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยว
ใช่
ทาง Alisa เขาจะไป learning เองนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่
ๆ ครับ
ใช่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ แต่ทีนี้เดี๋ยวเขามี มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีก หก บล็อก อันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมคร่าวๆแล้วล่ะ ก็แค่
ครับ
อาจจะมีเรื่องของการทีม support เขามีทีม support ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Generative เอ ไอ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะสามารถให้คำแนะนำได้ว่า เออ พอเวลาอยู่ในเป็น Alisa Enterprise นะครับ ควรจะสั่งยังไง ดีอะไรดี
อืม
อะไรไม่ดี ใช่ไหมครับ
ครับ
มีกระทั่งขนาดมี Guarantee ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะหมายความว่าถ้าสมมุติใช้ใช้งานไปแล้วในระยะเวลาหนึ่งอะครับ แล้วอาจจะไม่พอพอใจในการใช้งานอะไรเงี้ย สามารถติดต่อแล้วขอคืนเงินอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คงเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับอืมอันนี้ก็น่าสนใจนะ
ว้าว ครับอืม
Guarantee ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ มีเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดต
ครับ
prompt prompt update ก็คือหมายถึงว่าเขาจะมี Community ครับที่อาจจะคอยรวบรวม
อืม
prompt อะไรเงี้ยครับ ในเว็บเขาเองนั่นแหละนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะแจก prompt นะครับว่าบางทีเราคิดไม่ออกนะว่า เอ๊ะ เราจะทำเรื่องนี้เราจะควรจะใช้ prompt ยังไง เขาก็จะมีการแจก prompt ให้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
หรือจริงๆเราสามารถสอบถามกับกับทาง
อือฮึ
support team ของเขาได้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเราเรามี Community ใช่ไหมครับ ก็คือ Alisa เอ ไอ Community ซึ่งเป็นเป็น Community ตอนนี้น่าจะมีประมาณ ห้าหมื่น กว่าเกือบ หกหมื่น คนแล้วครับ ก็
อืม
ก็จะเป็นการที่ที่ไว้แจก มีคนเข้ามาแจกเรื่องการใช้งาน prompt หรือว่าใช้ Alisa แล้วเป็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนสื่อสารกันนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ที่สำคัญมากๆก็คือตอนนี้ก็มีแชทบอทน้อยตัวเนาะ อันนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งแล้วกัน Alisa นะครับที่ใช้งานได้บน Line นะครับ
อืม
ก็พอมันอยู่บน Line เนี่ยก็เท่ากับว่าคนไทยเราใช้ Line เยอะเนาะ งั้น
ครับ
ก็สามารถใช้ได้แบบทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่จะง่ายในการเข้าถึงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะใช้กับอุปกรณ์อะไรก็ได้เนาะที่สามารถติดตั้ง Line ได้ใช่ไหมครับ ก็สามารถ
ใช่ครับ
add Alisa แล้วก็เข้าไปใช้งานได้นะครับ
อา นะครับผม อันนี้ก็เป็น ฟีเชอร์ ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะ ก็ตอบรับกับกระแสของ เอ ไอ ที่เริ่มไปทำงาน ทำงานองค์กรมากขึ้นนะครับ ก็จริงๆนี่ต้องขอบคุณทาง Alisa นะครับที่ให้ตัวอย่างที่เป็น Demo นะครับกับเราเนี่ยมาลองเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันไหมครับว่า อ่า เบื้องหลังการทำงานเป็นยังไงนะครับ
ได้ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ก็คือตอนนี้ต้องขอบคุณทาง Alisa แหละครับ ก็คือเขาให้เป็น Alisa Demo มานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักการทำงานก็เข้าใจว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือขั้นแรกครับ เราต้องล็อกอินเข้าไปในระบบเขาก่อนเนาะ ซึ่งอันนี้ผมล็อกอินไปแล้วแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องกรอก username และ password เข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ก็จะเป็น enterprise alisa mate dot com อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พอเข้าไปเสร็จแล้วอะครับ เราสามารถที่จะขั้นแรกนะครับในตัว
เดี๋ยวอาจารย์เก่งปิดหน้าจอด้วยครับ
อ๋อ เห็น เห็น เห็นหน้าจอไหมครับ
ยังครับ ยังครับ ยัง
อ๋อ ยัง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ อันนี้เห็นไหมครับ
อา อันนี้ อันนี้อาจารย์ธนุตัวจริงเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อันนี้ Demo นี่ครับอันนี้ Demo บอก
อันนี้เขา mock เขา mock up เขา mock up
Demo ครับ
อัน
<chuckles>
อันนี้ อันนี้สมมุติว่าเราเข้ามาในหน้านะครับ อันนี้เป็นหน้า demo นะครับ
อา
หน้า demo ก็คือพอเราเข้ามาเนี่ย
เป็นแดชบอร์ด
ก็จะมีรายละเอียดของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ จะมีเหมือนเป็นการ manage เราสามารถเพิ่มครับ คนในองค์กรเราเข้าไปได้
ครับ
เป็น account Line นะครับ
ครับ
หลักการก็คือเราสามารถกด
อือฮึ
invite ครับ พอเรา invite เสร็จเราจะได้รหัสตัวนี้เป็น เป็น Line อะครับ
อา
อ่ะกดเข้าไปแล้วก็ให้เขาสามารถที่จะล็อกเข้ามาในระบบเนาะ
ครับ
ก็ทุกคนก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ว่าเรามีใครบ้างอยู่ใน
ครับ
อยู่ในบริษัทเราใช่ไหมครับ ก็สามารถจะใช้ข้อมูลตัวนี้ร่วมกันได้เนาะ
ครับ
ทีนี้จุดสำคัญของเขาก็คือตัวนี้แหละ
ครับ
ก็คือเราจะมา มาในแท็บด้านซ้ายนะ มันจะมีคำว่า training Alisa ครับ
อา
อ่าเรากดไปเนาะ Training Alisa คืออะไรก็คือเราสามารถอัปโหลดไฟล์ครับ อัปโหลดไฟล์อะไรก็ได้นะครับเนี่ยอัปโหลดเข้าไปนะครับก็คือเป็นเอ่อ
ครับ
พี ดี เอฟ ก็ได้เป็น Word ก็ได้อย่างเงี้ยอัปโหลดเข้าไปนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยในตัวอย่างเนี้ยผมอัปโหลดไปแล้วอันหนึ่งครับคือผมไม่รู้จะอัปโหลดเรื่องอะไรครับผมเลยใส่เรื่องแบบพี
อืม
ดี พี เอ ที่แบบไปโหลดในเว็บมาเนาะ
อา
ก็กดอัปโหลดแล้วมันก็จะมาขึ้นใน
ครับ
list ตรงนี้ครับซึ่งเราสามารถอัปโหลดได้ได้จำนวนไฟล์เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมค่อยเปิดไอตัวรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อือฮึ อา
ทีนี้หลังจากเราอัปโหลดเข้าไปแล้วเท่ากับว่าเราส่งข้อมูลเข้าไปให้กับทาง Alisa เขาเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเราสามารถถามข้อมูลที่เกี่ยวกับไฟล์นี้ได้เลยซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นไม่ใช่ข้อมูลแค่ พี ดี พี เอ เดียวเนาะมันอาจจะเป็นแบบข้อมูลของบริษัทเราก็ได้ข้อมูลของลูกค้าเราก็ได้ข้อมูลของกิจการเราก็ได้ข้อมูลอะไรก็ตามนะครับอ่าเข้าไปได้ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้าตัวหน้าใช้งานในใน
ครับ
Line เนาะนะครับ
ครับ
ขออนุญาตแชร์หน้าจอใหม่นิดนึงนะครับเมื่อกี้มันแชร์อยู่บนเว็บใช่ไหมครับสักครู่นะครับ
ครับเมื่อกี้เมื่อกี้เป็น เป็นแดชบอร์ด หรือว่าเป็น เป็นเบื้องหลังนะครับ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองการใช้งานจริงนะครับ
ครับ
นะครับ ที่ ที่ Line ที่ Line โอ เอ ของ Alisa เลยนะครับ
ครับ
นะครับ เราก็จะเป็นกลุ่มแรก ๆ อีกแล้วนะครับ ที่ได้ทด ได้ทดลองใช้อะไรพวกนี้นะครับ
โอเคสักครู่นะครับอันนี้อันนี้เห็นเห็นหน้า Alisa แล้วใช่ไหมครับ
อา มาแล้วครับ อา
อ่าจริงๆแล้วเราต้องเข้าไปที่ Alisa ปกตินี่แหละนะครับแต่ว่า
ครับ
อันเนี้ยเราเขาทำเป็น demo พิเศษขึ้นมานะครับก็เป็น Alisa demo นะครับจริงๆก็สามารถเข้าเป็น
ครับ
Alisa ธรรมดาได้นะครับความแตกต่างก็คือว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะมาใช้คำสั่งพิเศษครับมันจะมีคำสั่งพิเศษอันหนึ่งก็คือเป็น
อืม
slash org ครับน่าจะมาจาก
อืม
organization นะครับ
ครับ
ก็เราสามารถถามข้อมูลไปได้เลยครับ o slash org แล้วก็เคาะสมมุติเมื่อกี้ผมใส่ข้อมูลเป็น
ครับ
พี ดี พี เอ เข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็สามารถถามได้เลยว่าเอ้ย พี ดี พี ดี พี เอ คืออะไรอย่างเงี้ยสมมติผมไม่รู้นะอ่าเราสามารถถามได้
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนในบริษัทนะครับสามารถใช้เครดิตนี้อันนี้อันเดียวกันได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่อยู่แยกกันใช่ไหมครับแล้วแบบใช้ไปแป๊บเดียวหรือว่าใช้ไม่พอเงี้ยมันก็ต้องไปสับ
ใช่ครับ
Package เพิ่มใช่ไหมครับแต่นี้เราสามารถซื้อ Package เยอะๆไว้ได้เลยใช่ไหมครับแล้วก็สามารถใช้ร่วมกันได้อ่ะสังเกตไหมครับเนี่ยก็จะออกมาเลยครับว่าโอเคอ่า
ครับ อืม
พี ดี พี เอ คืออะไรอันนี้เขาก็จะสรุปข้อมูลมาให้เสร็จใช่ไหมครับเสร็จแล้วข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะมันจะมี
ครับ ครับ
reference นะครับว่า
ครับ
เอ้ยไฟล์ไฟล์ที่เกี่ยวข้องอะครับอยู่ที่หน้าไหนนะครับเนี่ยจะบอกว่าอยู่ที่ข้อมูลอยู่ที่หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามนะนะครับแล้วจริงๆแล้วเราสามารถกดเพื่อเปิดไฟล์นี้ได้ด้วยนะครับสังเกตว่าตอนเวลาเรากดอันนี้ไม่แน่ใจว่ายังแชร์
อืม อืม อา
whole screen อยู่หรือเปล่านะครับก็คือ
ยังแชร์ครับ
โอเคอันตรงนี้มันจะมีการ security process file ก็คือว่ามันจะต้องเป็นคนที่เป็นอยู่ในบริษัทนี้นะมันถึงจะเปิดลิงก์นี้ได้ไม่งั้นมันจะเปิดลิงก์นี้ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เขาทำ
อืม ครับ
security ไว้นะครับ
ครับ
ก็จะเปิดไฟล์ได้ตรงนี้นะครับเฉพาะคนที่เป็น Line ไอ ดี ที่ลงทะเบียนไว้เนาะถ้าไม่ได้มันก็จะเปิดไม่ได้นะครับ
เท่านั้น ครับ
ก็จะสังเกตว่าเราสามารถมา double check ได้ว่าข้อมูลเหล่านั้นมันถูกหรือเปล่าในหน้าหนึ่งหน้าสองมีจริงหรือเปล่า
อา ครับผม
นะครับเอออันนี้ก็จะสะดวกมากๆนะครับ
อือฮึ
อันนี้จะเป็นหลักหลักการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าทุกคนจะใช้เครดิตร่วมกันนะครับ
อา
ซึ่งอาจจะมีคนถามแหละว่า เอ้า แล้วสมมุติฉันใช้ Alisa อยู่แล้วเราจะกลับไปใช้ธรรมดาของเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็ถามมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือจริงๆแล้วเรามีตรงโหมดเราเข้าไปที่ slash setting นะครับ
อา
อันนี้จะเป็นเฉพาะคนที่อยู่ใน organization แล้วเท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็น
อืม
Alisa Enterprise แล้วเท่านั้นนะครับ
ครับ
ถึงจะมีตรงนี้ครับ เราสามารถกดสลับไปสลับมาสำหรับ personal กับตัว enterprise ได้
อา
นะครับ
ครับ
อ่า งั้นก็แปลว่าไม่ต้องห่วงเรื่องว่า เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ enterprise หรือว่าเราอยู่ที่ personal เราก็สามารถไม่ต้องกังวล
ครับ
ก็คือที่เราแพ็กเกจที่เราเคยซื้อไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
สามารถกดสลับไปสลับมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงไหมครับพี่ครับ ค่าใช้จ่าย
อา ลองดูนิดหนึ่งนะครับ
ค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับ ก็จะตกอยู่ที่สมมุติว่าถ้าเรามีขั้นต่ำเขาเรียกว่า maximum ห้าสิบ user เนี่ยนะครับ
อืม
จะตกที่ หก หกพัน บาท
ครับ
นะครับ จะ gen ได้ สิบสอง ล้านโทเค็น นี่ถือว่าเยอะมากนะ สิบสอง ล้านตัวอักษรต่อเดือน แล้วก็ gen รูปได้
ครับ
แปดพัน นะครับ อ่าอีก
อืม
อีกฟีเจอร์หนึ่งนะที่ผมว่ามีประโยชน์มากๆของทาง Alisa ครับ ก็คือว่ารูปของทาง Alisa ค่อนข้างสวยแล้วก็พิมพ์ได้ง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็น เป็นตัวหนึ่งเลยแล้วกันที่ใช้ทาง commercial ได้ ถ้าเรา เราสมัครแพ็กเกจอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขาก็ limit ไว้นะว่า unlimit upload ไฟล์นะ กี่ไฟล์ก็ได้ต่อวัน แล้วก็แต่มี
อืม
storage ให้ สิบ แล้วกัน อย่า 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 อย่าใช้เกิน สิบ สิบกิก
<chuckles>
สิบกิกก็เยอะมากครับ
ครับ
สิบ กิกก็คือเยอะมาก
ครับผม
คือจริงๆแล้วถ้าเราลองคิดนะครับ ถ้าคิดแบบเร็วๆนะ อันนี้เป็นราคาต่อปีนะ
ครับ
ต่อ ต่อปีต่อเดือนใช่ไหมครับ ถ้าเราคิดเร็วๆก็คือว่าถ้าเราใช้เต็ม
ครับ
ห้าสิบ user ครับ มันจะตกแค่
อืม
user ละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
อา
เออ ก็ถือ ก็จะถือว่า ว่าไม่ ไม่ ไม่แพงนะ ผมว่าถ้าตกละ user ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะว่าถ้าเราไปสับแพ็กเกจอะไรนะ ChatGPT สมมุติว่าตัว plus อะไรเงี้ย อันนั้นมันก็ เจ็ดร้อย บาทแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อาครับผม
อ่ะก็ลองดูเป็นตัวแพ็กเกจ Enterprise ของทาง Alisa เสร็จแล้วมันก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โทเค็นก็มากขึ้น ตัวรูปก็มากขึ้น จำนวน user ก็มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น maximum max max สุดก็เป็นแพ็กเกจ
ครับผม
สาม plus อะไรเงี้ย แต่ถ้าใครอยากจะใช้มากกว่านี้ก็ติดต่อเขาได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อา ครับผม นะครับ อ่า ถ้ามอง ถ้างอ ถ้า ถ้ามองในแง่นี้ครับ ก็จะมี มี อ่า มีคำถามนะครับว่า แล้วทำไมต้องใช้นะครับ อ่า ข้อแรกเลยเนี่ย ณณ
อืม
ตอนนี้นะครับ อ่า แม้แต่ ChatGPT นะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าจะมีตัวแทนในประเทศไทยนะ นะครับเวลาเวลาที่เราต้องการใช้งาน
อืมยังไม่มีครับ
สมมุติตอนนี้เราเข้าไปในเว็บ ChatGPT Enterprise นะ เขาจะบอกว่าติดต่อเซลส์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับนะ
อืม
ก็ไปคุยกับ อาจจะเป็นเซลส์อยู่ที่ไหนสักแห่ง อะไรพวกเนี้ยครับ แต่ว่า
อืม
ก็อาจจะไม่สะดวกในการพูดคุยภาษาไทย การใช้งานหรืออะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
อืม นะครับ ก็เรียกว่าตอนนี้ Alisa เนี่ยน่าเป็น เป็นเจ้าเดียวเลยนะที่มีพนักงานคนไทยเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือ
อืม
อืมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการใช้งาน หรือแม้แต่การใช้งาน Prompt อันนี้ก็สำคัญมากนะ ผมว่าการจะดึงเอาความสามารถของเอไอออกมาให้ได้ดีที่สุดเนี่ย
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับคำสั่ง Prompt นั่นเองอะแหละ นะครับซึ่ง
อืม
ผมว่าถ้ามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาคอยให้คำแนะนำเนี่ยนะเพราะว่าบางองค์กรเนี่ยอาจจะต้องใช้คำสั่ง prompt ที่ไม่เหมือนคนอื่นก็เป็นไปได้
อืม ที่เฉพาะเจาะจง
นะครับ
อะไรเงี้ย เขาก็มีทีม
ใช่แล้วครับ
support ที่จะคอยช่วยดู อือฮึ
อืมนะครับคือคืออาจจะดูอาจจะอาจจะดูว่าทำไมรู้สึกว่ามันราคาสูงนะแต่ว่าถ้ามองในแง่ว่าถ้าเกิดให้คนในองค์กรนะไปต่างคนต่างสมัครนะผมว่าค่าใช้จ่ายอะมันจะมากกว่านี้นี่คือรวบยอดมาให้แล้วก็จำนวน
อืมง่ายกว่า อืม
Token ที่ได้เป็นหลักล้านเนี่ยผมว่ามันผมว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างจะจะคุ้มมากนะครับ
อืม ครับ
อือฮึนะครับผม
คือว่าง่ายว่าถ้าสมมุติว่า สมมุติถ้าคนเคยเล่นอลิ Alisa อยู่แล้วอะครับ
ครับ
แล้วใคร ใครใช้ Package Pro Master อะครับ Pro Master ที่แบบเยอะมาก
ครับ
ๆ นะ มันก็ สามพัน กว่าบาทแล้วคนเดียวนะ <chuckles> สมมุตินะ ถ้าเคยเคยใช้
ครับใช่ครับ
Pro Master อันนี้ถ้าคือใครใช้
ใช่
Pro Master อยู่แล้ว ผมว่า เอ่อ แบบรวมกับ สอง คนก็เท่ากับเป็น Enterprise แล้ว อะไรเงี้ยนะครับก็มาหันมาใช้
ครับ
Enterprise ดีกว่า แล้วใช้ได้ตั้ง ห้าสิบ คนเงี้ย แชร์กันทั้งบริษัทได้ อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
อืมนะครับผมก็ผมว่าข้อข้อดีเลยแหละสรุปที่ข้อดีนะครับข้อดีเนี่ยมันสามารถที่จะ train ข้อมูลภายในของบริษัทได้แล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่มีรั่วไหลนะคือไม่ไม่ได้เอาไป train ให้คนอื่นเขาใช้ต่อหรือหรือรับรู้อะไรพวกนี้นะบางทีความลับขององค์กรเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับประเด็นเรื่องของ Privacy นี่มันเป็นเอ่อเป็น agenda สำคัญเลยของโลกไอทีแล้วก็โลกยุคดิจิทัลในในตอนนี้เลยแหละนะครับก็ประเด็นตอนนี้คือผู้นำโลกนี่เขาเขาก็ต่างให้ความสนใจแล้วก็กังวลเรื่องของ
อืม
Privacy ในโลกของเอไอเนี่ยแหละนะครับการที่พัฒนาฟีเจอร์ของ
อืม
Enterprise ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันก็มันมันก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
อืม ครับ
อืมนะครับคราวนี้สำหรับผู้ประกอบธุรกิจท่านใดที่สนใจนะครับก็เราก็จะมีลิงก์ลงทะเบียนนะครับให้อ่าสามารถที่จะจะกรอกข้อมูลลงไปได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับติดต่อกลับนะครับเพื่อพูดคุยนะก็ก็ต้องยอมรับว่าราคาระดับนี้เนี่ยมันไม่ใช่ระดับ
อืม
user ทั่วไปนะคือก็อาจจะต้องมีการ
อืม
consult กันบ้างนะเพื่อจะดูว่าอ่าองค์กรของท่านเนี่ยนะครับเหมาะสมจะใช้
อืม
เอ ไอ ในด้านไหนนะแล้วก็ Alisa จะตอบโจทย์ด้านไหนบ้างนะก็ทางทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานคอย support นะครับคือเราไปใช้ของนอกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะครับ
อืม อืม
เราลองใครสนใจก็ลองกรอกข้อมูลได้ครับนะฮะก็จะมีมีลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองไปไปกรอกข้อมูลกันได้ครับนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูติดตามกันนะครับว่าแล้วทิศทางของ
อืม อืม
เอ ไอ นะครับที่เป็นในเชิงของ Enterprise เนี่ยครับจะเติบโตไปทิศทางใดนะก็ต้องต้องยอมรับนะครับว่า Alisa นี่ก็มีฟีเจอร์เรียกว่าแข่งกับของนอกอย่างอย่างตามติดมาเลยอะนะครับตามติดใกล้ชิดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็ลองลองลองสมัครกันใช้งานดูนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเนื้อหาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเต็มเนี่ยนะฮะหรือการใช้งานฉบับเต็มเนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเกิดมันมีการปล่อยการใช้งานเต็มที่หรือฟีเจอร์ใหม่ๆนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแนะนำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Ricco ด้วยนะ แล้วก็ไปกดติดตามเพจของอาจารย์ธรรมนพด้วยนะครับ
ครับที่ เอ ไอ Insight by ธันนพนะครับ ฝากด้วยครับ
นะครับ เดี๋ยวเราพบกันนะครับในคลิปต่อไปครับ กับเรื่องราวของ เอ ไอ นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ